รายการใบปรับยอดนะคะ กดขีด3ขีดมุมซ้ายบนค่ะ แล้วก็เลื่อนหาใบปรับยอดค่ะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่นะคะ ของเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 15 ค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วก็กดลูกศรชี้ลงนะคะ แล้วก็เลือกรายการสินค้าที่เราจะปรับยอดได้เลยค่ะ ของเราใส่จำนวนสินค้าเลยนะคะ ว่าเราจะปรับยอดเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็รายการสุดท้ายเราจะลบออกนะคะ แล้วก็กดถูกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ